Nine Entertain
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Nine Entertain แพรพิมรดาค่ะ
ครับผมเต๋อรัตนันนะฮะวันนี้อาจจะเป็นวันหยุดของหลายๆคนแต่ว่าพวกเราไม่หยุดนะครับกลับมาพร้อมกับข่าวแซ่บอัปเดตให้อัปเดตให้คุณผู้ชมนะอัปเดต <laughs> อัปเดตให้คุณผู้ชมนะครับทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบรวมไปถึงทุกช่องทาง
ใช่ค่ะ
อ้าว อ้าวคุณทำไมนะฮะเกิดอะไรขึ้นฮะ
ไม่ฉันก็นึกว่าเดี๋ยวคุณกำลังจะตอบแหมกำลังคิดว่าวัน
อ๋อ นึกว่าสะดุดไปตอนผมอัปเดต
เห็นวันนี้คุณแบบรีบมากไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราเตรียมข่าวนะคะร้อนๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมดังนั้นไม่ว่าคุณจะชมจากช่องทางไหน
ครับผม ครับ
ทีวีนะคะรวมไปถึงนะคะ Facebook Fanpage ที่กำลังไลฟ์อยู่สามารถคอมเมนต์มาได้และอีกหนึ่งช่องทางที่ขาดไม่ได้คืออะไรคะคุณ
ครับผม แอปพลิเคชันของเรานะครับ Nine Entertain สามารถโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android คือเป็นฟรีแอปอยากให้โหลดมาไว้เยอะๆติดตามข่าวสารของเราได้
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจ้า
ใช่แล้วเพราะว่าทุกการล็อกอินเข้ามานะคะคุณจะได้รับหัวใจย้ำไว้เพราะอะไรคะเพราะว่าคุณสามารถนำหัวใจนั้นมาร่วมเล่นกิจกรรมดีๆของพวกเรากันได้ค่ะก็รีบโหลดกันได้เลยนี่แอปพลิเคชันนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
เราขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาละมาเริ่มต้นกันวันนี้ข่าวแรกของเรานะครับผมก็อยากจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเดียเป็นข่าวที่ถ้าเป็นแฟนๆอยู่แล้วก็อาจจะงงว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะเป็นเรื่องราวของการยุติสัญญาใจนะฮะระหว่างแก๊งฮาไม่จำกัดต้นเขาต้องบอกว่าเป็นต้นสังกัดเจ้าของลิขสิทธิ์บริษัทฮาไม่จำกัดนะฮะเรื่องเรื่องคือพี่บอลเชิญยิ้มเนี่ยเขาบอกว่าจะขอยุติไม่ใช้ชื่อฮาไม่จำกัดนะฮะในการรับงาน
อืม ใช่ คือถ้าสมมุติว่าเราพูดถึงฮาไม่จำกัดทุกคนก็จะเข้าใจว่าโอ๊ยมันต้องเป็นแก๊งนี้
แก๊งนี้แหละ
ไม่ว่าจะเป็นพี่บอลพี่นุ้ยพี่ค่อมนะคะน้าโรเบิร์ตรวมไปถึงพี่ตั๊กบริบูรณ์นั่นเองซึ่งปกติเขาก็รับงานกันด้วยชื่อนี้อยู่แล้ว
ครับผม อืม
แต่ไปมาประกาศเลยว่าไม่ใช้อีกต่อไป
อ่า
ซึ่งเราก็งงว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองแล้วก็เกี่ยวกับต้นสังกัดหรือเปล่าวันนี้เจอพี่บอลใจพี่บอลมาตอบทุกคำถามเลยละค่ะ
เอา อ๋อ ครับผม อ่าแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะพาไปชมภาพบรรยากาศนะฮะรอบสื่อมวลชนของภาพยนตร์เรื่องอีเรียมซิ่งเมื่อวานผมเขาบอกว่าสนุกมากนอกจากอีเรียมที่มันซิ่งแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
คนทั้งโรงซิ่งกันทั้งโรงเลย
คุณจะบอกว่าเขาแบบแว้นกันเข้าไปในโรงเลยเหรอ
อ่าไปดูดีกว่าครับ
ดีค่ะ
เสิร์ฟออเดิร์ฟโจ๊ะๆก่อนซิ่งด้วยขบวนกลองยาวที่ซอยเท้าแห่นำทัพนักแสดง อาทินางเอกสาวเบลล่าราณี แพทณปภาและหนุ่มโอ๊ตปราโมทย์ในบรรยากาศเปิดรอบปฐมทัศน์ภาพยนตร์แนวผจญภัยคอมเมดี้อีเรียมซิ่งที่ฉีกกฎบทนางเอกของสาวเบลล่าชนิดคาดไม่ถึง แถมยังเซอร์ไพรส์ที่รับประกันความฮาน้ำตาเล็ดเลยทีเดียวค่ะ งานนี้ยังถือเป็นการฝากผลงานสร้างความฮาในฐานะนักแสดงของตลกผู้ล่วงลับโรเบิร์ตสายควันอีกด้วย ออกซิ่งไปพร้อมกันได้แล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะจ๊ะ โดยงานนี้บอลเชิญยิ้มหนึ่งในนักแสดงของเรื่องที่เดินทางมาร่วมงาน ก็เปิดใจให้สัมภาษณ์กรณีตัดสินใจยุติการใช้ชื่อวงฮาไม่จำกัด ในการรับงานแสดงตลกนอกสถานที่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมปีหน้า โดยอ้างว่าเป็นการเลี่ยงไม่ให้เกิดปัญหาตามมากับบริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์ ซึ่งการใช้ชื่อคอนเสิร์ตฮาไม่จำกัด ก็ทำให้ผู้ชมและลูกค้าเกิดภาพจำและมีความเข้าใจผิดในบางเรื่อง ซึ่งมีฝ่ายได้รับผลกระทบ ยืนยันชนวนเหตุการตัดสินใจไม่ใช่เรื่องเงิน และเรื่องนี้ก็เป็นการเจรจาจบลงด้วยดีของทั้งสองฝ่ายค่ะ
บอกก่อนเลยนะฮะว่าผมกับเซนไม่ได้ไม่ได้มีปัญหากันแต่ คือว่า คือหลังจากนี้คือมันมันคือชื่อวง ชื่อวงเราต้องเปลี่ยนแล้ววันหนึ่งไม่มีพี่เบิร์ดแล้วบางทีเนี่ยมันมีปัญหาไปถึงบริษัทคือบริษัทฮาเนี่ยคนรู้จัก คืองานจ้างก็เป็น ใช้ชื่อบริษัทฮาเราก็เลยต้องตามน้ำมาจนถึงณวันนี้คือเราไม่อยากให้รู้สึกว่าเฮ้ยเอาชื่อเนี่ย ไปมีปัญหากับบริษัทเซนต์แล้วก็บางทีเออเออบางทีไปไม่ครบก็จะเกิด ทางกระทบกระเทือนทางเซนส์เราไม่อยากให้รู้สึกว่าเกิดปัญหาคือโลโก้กับชื่อเนี่ยคือมันเป็นเป็นลิขสิทธิ์ของเซนส์นะฮะแต่บางทีบางงานเนี่ยเขาเขาก็ไม่รู้เขาก็เห็นว่าเราอยู่บริษัทฮา เขาก็เลยใช้โลโก้ลิขสิทธิ์แต่บางทีแบบไปไม่ครบเขาก็ มีปัญหากับทางบริษัทซึ่ง มันไม่เกี่ยวกับบริษัทเออคือคือเราก็บอกแล้วว่าเฮ้ยเรามีแค่นี้นะบางคน ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ตัดปัญหาเราเปลี่ยนชื่อวงแล้วก็คือไม่ต้องให้ เอ่อเจ้าภาพงานของเราเนี่ยรู้สึกว่ามีปัญหากับการใช้โลโก้หรือว่าชื่อเพราะมันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเราก็เราเราไม่อยากไปแตะหรือเกิดความวุ่นวายแล้วคือ คนจะได้ไม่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 แบบว่ามา กังวลใจกังวลใจว่าฉันจะได้มาครบไหมอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละครับ
แจ้งเซนไปแล้วเขาว่ายังไงบ้างครับผม
เขาก็โอเคครับโอเคโอเคครับเขาก็เราก็ต้องกราบขอบคุณเขาด้วยครับขอบคุณว่าเออที่ที่ผ่านมาคือเรื่องเรื่องด้วยเราก็ ไม่ทราบเราเราไม่ทราบว่า เอ่อคือผมก็ผมก็แจ้งไปแล้วว่าคือ เราเราอยู่กับเราอยู่ตรงนี้มาเราก็นึกว่าเราใช้ได้เราใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ณวันหนึ่งเขาก็ให้ใช้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ณวันนี้เฮ้ยเรารู้สึกว่าเออเราเราเราควรจะมีชื่อเป็นของเราเองแล้วมันเสียดายไหม เราก็รู้สึกเราก็รู้สึกถามรู้สึกไหมรู้สึกแต่ถามว่าเราก็ไม่อยากให้เกิดปัญหาสำหรับเขา
อะไรยังร่วมงานกับเซนไหมครับพี่บอล
อืม ครับ
แล้วรายการหรือว่าอะไรต่างๆที่ยังทำ
มีมีฮะรายการเขามีเหมือนเดิมฮะ
แล้วแล้วยังมีเรายังมี
อ่ะแล้วมีเราอยู่ในรายการไหมครับ
ฮะ เหมือนเดิมครับ
นอกจากนี้บอลยังเผยถึงนักแสดงตลกอาวุโสค่อมชวนชื่น ที่ยืนเคียงข้างทำงานเสมือนเป็นพ่อลูกและเป็นหนึ่งในทีมงานฮาไม่จำกัด ว่าส่วนตัวน้าค่อมรู้สึกเห็นด้วยกับการตัดสินใจครั้งนี้ และรู้สึกยินดีที่คอนเสิร์ตสัญจรในอนาคตจะเปลี่ยนชื่อเป็นโจ๊กเกอร์แฟมิลี่ค่ะ
นี่อันนี้เป็นเรื่องของการคือรับงานในชื่อ Joker Family แต่ว่าคราวนี้ตอนเรามีข่าวด่วนข่าวล่าสุดเลยนะฮะก็คือใหม่สุคนธวากับต้องบอกว่าเป็นพ่อต้นเพราะตอนนี้เป็นคุณพ่อเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่สำหรับลูกชายคนแรก
ใช่ ใช่ คุณใหม่คลอด เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องชีนะ ซึ่งน้องชีนะเนี่ยเป็นชื่อเล่น
ครับ
คลอดออกมาเนี่ยน้ำหนักตัวประมาณ สองจุดแปด กิโลกรัมนะคะซึ่งคำว่าชีนะเนี่ยเขาบอกว่าที่มาเนี่ยมาจากคำว่าชินะบัญชร
ครับผม ครับผม
ส่วนชื่อจริงเนี่ยชื่อว่าสิปุลนะคะแปลว่าผู้มีบุญแห่งสิริมงคลอันประเสริฐ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทั้งใหม่ทั้งพี่ต้นนะคะ
อืม
ก็กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่อย่างเต็มตัว
อ่า
แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
แสดงความยินดีด้วยครับ เอาละต่อเลยละกันไหนๆเริ่มต้นมาเป็นข่าวครอบครัวแบบนี้นะฮะอีกสองครอบครัวครอบครัวแรกนี่เป็นสายฮานะฮะพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลนาครกับจูนกษมานั่นเองอย่างที่ทราบกันช่วงนี้เนี่ยนะฮะเขาก็พาสี่อลูกๆของเขาออกงานรับทั้งรีวิวรับทั้งอีเวนต์ตอนนี้ปังมากๆนะจ๊ะ
ค่ะ อืม เรียกว่าโกยทรัพย์กันไปนะคะ นี่บ้านหนึ่ง นี่อีกบ้านหนึ่งค่ะคุณก็ฮาไม่แพ้กันนะคะ
ครับ
นั่นคือบ้านของคุณแพทณปภากับน้องเรซซิ่งนั่นเอง คุณคะ คุณแม่เขานอกจากจะเป็นสายฮาและยังเป็นสาย spoil นะ
อ้าวเหรอ
ล่าสุดบอกมาว่าเห็นลูกชอบเรื่องของสิงสาราสัตว์นางจะซื้อม้ามาให้นะ
อืม ซื้อม้าให้ลูก
ซื้อม้าให้ลูกโอ้
โอ้
ไม่รู้ยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ก็เลือดแม่มันแรงซะเนาะลูกชายตัวน้อยวัยสามขวบน้องเรซซิ่งคู่ซี้คุณแม่แพทณปภาที่สมาธิสั้นอยู่นิ่งไม่ได้โดยเฉพาะอาการติดมือถือสุดๆก็เลยส่งลูกชายลงเรียนขี่ม้าซะเลยเพียงแค่เดือนกว่าๆก็ไปได้สวยจนแม่แพทอยากทุ่มควักเงินซื้อมาให้ลูกชายมาขี่เลยอะ
ล่าสุดคุณครูเห็นแวว คุณครูก็เลยถามคุณแม่ว่า เดี๋ยวช่วงเดือนมกรามันจะมีแบบแข่งง่าย ๆ
อา
สนใจไหม คำเดียวเลยคือ ซื้ออุปกรณ์ที่ไหนคะ
เออ พร้อมเปย์ลูกเต็มที่
ซื้อชุดที่ไหนคะเลย
เออ ก็คือจะเป็นสปอนเซอร์ให้เต็มที่เลย
จะเป็นเลย เพราะว่าอยากให้
เออ
คือแพทก็อยากให้เขาแบบทำอะไรที่มันไม่ใช่อยู่แต่หน้าจอมือถือ
เออ ๆ เฮียเรสเขาติดมือถือแล้วเขาสมาธิสั้นหรือยังไง?
สั้นมากเด็กชายเด็กชายสามห้าวิ
เออ เออ
สามห้าวิคือสามถึงห้าวิ
เออ
หนึ่งสองอ้าวเปลี่ยนเรื่องแล้วเหรอลูก
เออ
หนึ่งสองสามสี่เปลี่ยนเรื่องแล้วเหรอลูกเขาจะเป็นอย่างนี้เราก็เลยบอกว่าเราต้องหาอะไรที่ใช้สมาธิก็เลยบอกเอางี้แล้วกันลูกเดี๋ยวเราไปเรียนกันก่อน
ค่ะ เออ
แล้วถ้าหนูยังยืนยันว่าหนูยังชอบ
เออ
แม่จะกัดฟันซื้อให้สักตัวหนึ่ง
ซื้อให้จริง ๆ เหรอ?
แต่ตอนนี้ยังไงเขายังอยู่ในขั้นตอนการเรียน
อา เออ
<coughs> ตอนแรกก็คิดว่าเออเรียนสักสิบครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อา
ปรากฏพอไปกลางดูอุ้ยแต่ละสี่สิบครั้งถูก
เออ ถูกกว่าเนาะ
อุ้ย สี่สิบครั้งถูกกว่า
เออ
ลงไปเลยจากสี่สิบครั้ง
อ๋อ
แม่ก็ลดค่าใช้จ่ายตัวเองลง
อืม
แล้วก็ไปทุ่มให้เขา
แล้วถ้าครบแบบ สี่สิบ ครั้ง แล้วดูเขาแบบโอเคแบบจริงจังแล้ว ก็คือจะซื้อม้า
ใช่คือตอนนี้ก็
หลักล้านเลยนะ
<coughs> คือตอนนี้เราไม่ซื้อหลักล้านหลักล้านน่ะหมานอก
เอาม้าแกลบไปก่อน
อ่าใช่ เอามาหีโผนี่ไปก่อนสิลูกการซื้อม้ามันไม่ได้จบกับเหมือนเราซื้อรถ
ค่ะ
ซื้อรถบางทีก็ไม่จบถูกป่ะเราต้องมี maintenance เขาแต่ม้านี่หนักกว่าอีก
เออ เออ
ต้องเสียค่าดูแลเป็นเดือน
เออ นั่นน่ะ
ด้านครอบครัวศิลาชัยอย่างพ่อเปิ้ลแม่จูนก็ขอติดขำว่าทุกวันนี้ที่บ้านอยู่รอดมาได้ก็เพราะลูกๆทั้งสี่ออช่วยรับงานหารายได้โดยเฉพาะคลิปรีวิวสร้างรอยยิ้มล่าสุดของน้องออเกสที่พ่อเปิ้ลบอกว่าสะเทือนวงการ beauty blogger ไปเลย
เขาเรียกว่าบล็อกเกอร์สะเทือน
สะเทือนวงการนะ
วงการบล็อกเกอร์สะเทือนจริง ๆ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์
อา
micro influencer เจอออเกรสเนี่ย
เออ ดับทุกคน
เรียกว่างานแผ่วกันไปเป็นแถว คนดูเพียบ
ไม่มียอดเลย
คนดูเป็นล้านฮะ
เออ
แต่ยอดขายเป็นสิบ
ขายไม่ได้เลยเหรอคนดูเป็นล้านยอดขายเป็นสิบ
รี รีวิวแป้งบ้าอะไรล่ะแป้งเขาเอามาแปะหน้าไอ้นี่เทลงพื้นก่อนแล้วเอาหน้าไปคลุกเงี้ย
มาละเลง
ก็เอาตรงๆเลยว่าอยู่ได้เพราะเขาเหมือนกัน
ถึงจะดูเป็นบ้านสายฮาปล่อยลูกตามสบาย แต่ทางพ่อเปิ้ลแม่จูนบอกเลยว่าไม่เคยละเลยเรื่องการสอนมารยาทต่อสังคมของลูกนะจ๊ะ ส่วนการทำโทษเมื่อลูกทำผิด บ้านตนก็ขอลาขาดการใช้ความรุนแรงด้วยการตีลูก ตามที่เคยออกโพสต์ก่อนหน้านี้ค่ะ
จะเป็นการตีครั้งสุดท้ายในชีวิตของ ของอาชีพความเป็นพ่อของเราแล้ว
ทำไมอะคะ
เพราะเรามีความรู้สึกว่าการใช้ความรุนแรงมันมันมันไม่ประสบความสำเร็จเสมอไปกุศโลบายอย่างอื่นแทนความรุนแรงดีกว่า เช่นการพูดการเตือนการ
เก็บมือถือนี่ขลังมาก
การ เออเราก็มาเปลี่ยนเป็นเข้ามุมแทนหรือไม่ก็เปลี่ยนให้ไม่ใช้มือถือสักสามวันเนี่ยโอ้โหหลอนเลย
แทบช็อกเลยอะ
แทบช็อกเลย
ก็ต้องรู้ว่าอะไรควรไม่ควร สังคมข้างนอกเขาทำยังไงลูกเราก็ต้องทำแบบนั้น ไม่มีอภิสิทธิ์ไม่มีว่าลูกซีแล้วโอ้โหวุ่นวายดูไม่ไหวไม่ใช่
ถ้าเอากล้องมาวงจรปิดมาแอบถ่ายเนี่ยจะเห็นว่าเป็นบ้านที่มีมารยาทค่อนข้างจะน้อย
อุ้ยฟังมาตั้งนานอุตส่าห์ตั้งใจ
จริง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 ๆถ้าเกิดเอากล้องวงจรปิดใครมาแอบแล้วเอาไป เอ่อไปลงในเพจอะไรนะบ้านเราตายไปนานแล้วแต่พอออกมาสังคมข้างนอกแล้ว กฎระเบียบต่างๆมารยาทกับคนอื่นเนี่ยเราซีเรียสมากเพราะว่า เราอาย ถ้าเกิดเขาเอามารยาทในบ้านไปใช้นอกบ้าน เราอายเช่นพี่พี่เก็บเงินเก็บเงินค่าอาหารด้วยค่ะ ครับทุกเขาต้องพูด ถ้าพูดกับคนอื่นนี่ต้องต้องต้องมีมารยาทลูกเวลาไหว้นะลูกต้องเอานิ้วเนี่ยมาแตะที่จมูกแล้วให้มองหน้าคนไหว้
จ้องเลยเหรอ
สวัสดี
งานนี้สามีภรรยาสายฮาก็ยังเผยถึงแผนเปิดตัวธุรกิจใหม่ปลายเดือนนี้ด้วย ว่าตั้งใจจะทำร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชาบูริมแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมประกาศความมั่นใจเป็นเจ้าเดียวและเจ้าแรกในไทย เอาใจคนชอบเส้นแน่นอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ ดีโอ้โหมารยาทงามมากสวัสดีครับผมโอ้มารยาทงามที่พี่เปิ้ลสอนมาใช่ไหมฮะ
ขอบคุณค่ะ ไม่เมื่อกี้เห็นพี่เปิ้ลสอนลูกรู้สึกว่าเออมันก็ดีนะเป็นวิธีการหนึ่งนะคะที่จะแบบช่วยให้เด็กๆเนี่ยเขามีมารยาทมากขึ้นมารยาทแบบเวลาอยู่นอกบ้าน
ดีนะดีนะเออ ครับ เออ ใช่ก็ต้องบอกว่าเป็นสองครอบครัวที่น่ารักมากๆนะครับทั้งพ่อ่
อืม ใช
เปิ่นแม่จูนเขาก็สนิทกับลูกเขาแม่แพทก็สนิทกับลูกเขามากเหมือนกัน
แต่ถ้าพูดถึงแม่แพทนะคะ ก็เมื่อกี้เนี่ยฟังแล้วก็แอบกุมขมับ แล้วก็เข้าใจแม่แพทนะ
ครับผม
เพราะเขาบอกว่าพอแบบเรซซิ่งเป็นคนรักสัตว์บอกมาเนี่ยไม่ใช่แค่อยากเลี้ยงม้าอย่างเดียวนะเคยเดินมาบอกว่าอยากเลี้ยงแบบหนูท่อ
อืม อืม ครับ
อยากเลี้ยงไส้เดือน
อา
อยากเลี้ยงจิ้งจก
อา โอ
ฉัน้ว่าจริงๆแล้วควรเอาไปมัดรวมกับบ้านอาเธอร์กับแน็กนะ
อ๋อดูแลชอบเอ
ให้แบบไปอยู่ด้วยกันเล่นสิงสารสัตว์ด้วยกันเลย
อน่ารักนะฮะอ้าวในช่วงนี้นะครับหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ต้องบอกว่ามีอีกหนึ่งหน้าที่เพิ่มมาแน่นอนนะฮะช่วงนี้น้องๆเขาเริ่มปิดเทอมแล้วเราก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะฮะเป็นงานดีๆจากสยามพารากอนมาฝากคุณพ่อคุณแม่ในช่วงปิดเทอมนี้กันครับ
ค่ะ อืม ไปชมกันค่ะ
ศูนย์การค้าสยามพารากอนและ Kids Planet พารากอน Department Store เปิดโลกการเรียนรู้ผ่านการเล่นต้อนรับฤดูการปิดภาคเรียนของเหล่าคุณหนูๆด้วยการจัดงานสยามพารากอน Kids Carnival สองพันยี่สิบ เนรมิตพื้นที่พาร์คพารากอนเป็นพื้นที่แห่งความสุขอย่างไม่รู้จบ เติมแต่งจินตนาการเด็กๆ ที่ทุกคนสามารถมาร่วมสนุกกันได้ฟรีกับ สี่ โซนที่รังสรรค์ขึ้นมา ได้แก่โซน Playground กับเครื่องเล่นปราสาทและสไลเดอร์เป่าลมยักษ์ โซน Creative Station ที่พาเพลิดเพลินกับเวิร์กช็อปงานศิลปะแสนสนุก โซน Toys Land ยกขบวนสินค้าแบรนด์ของเล่นชั้นนำเสริมสร้างพัฒนาการ และโซน Fashion Stage รันเวย์คุณหนูจากเหล่าแบรนด์เสื้อผ้าชั้นนำไม่ว่าจะเป็น The Land of Wawa มารยาท กาซิโบคิด ดีเซลคิส ซาร่าคิส และลาลูน ที่ยกพาเหรดมาให้ชมกันก่อนใครค่ะ โดยมีคุณแม่คุณลูกสุดน่ารักอย่างแพทณปภา ที่จูงมือลูกชายสุด cute น้องเรซซิ่ง รวมทั้งพี่น้องสี่อออกัส ออก้า ออกูด ออเกรส ลูกพ่อเปิ้ลนาครแม่จูนกษมา มาร่วมโชว์เสื้อผ้าคอลเลกชันล่าสุดของคุณหนูๆให้ทั้งชมทั้งช็อปภายในงานด้วยค่ะ
คือตอนนี้หลาย ๆ โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนไทยอ่ะปิดละเริ่มปิดละแล้วน้องๆต้องชอบแน่ ๆ เพราะว่าเมื่อกี้เฮียเข้ามาเปิดประตูปุ๊บ กรี๊ดเลย ชอบมากมีกิจกรรมเยอะมีขนมแล้วก็ที่สำคัญคือฟรีไงเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ค่ะ วันหยุดเดี๋ยวเราจะหยุดกันแล้วถูกไหมพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ มาที่นี่ได้เลยค่ะ Paragon Kids Carnival ค่ะ
เพราะจินตนาการของคุณหนูๆไม่มีวันหยุด พบกับโลกแห่งความสนุกต้อนรับปิดเทอมแบบไร้ขีดจำกัดฟรี ตลอดทั้งงาน ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ณ พาร์คพารากอน ศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ
นี่วันนี้วันหยุดแล้ว
อืม
คุณพ่อคุณแม่ก็พาน้องๆหนูๆไปกันได้นะฮะ
ค่ะอะ ตอนนี้เรามาต่อหนึ่งข่าวกันดีกว่านะคะสำหรับข่าวน้องมิวสุภสิทธิ์คือเขาเป็นสายวายแจ้งเกิดมาอยู่แล้วใช่ไหมล่าสุดเนี่ยเขาบอกมาว่าพลาดโอกาสร่วมงานกับช่องใหญ่อย่างวิกหมอชิตก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรค่ะ
ครับ อ่า ครับผม อืม ครับผม อ๋อ แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องด้วยนะฮะว่าทำไมมิวถึงขอความร่วมมือจากแฟนคลับไปขอให้มีพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นกว่านี้นิดนึง
แล้วก็รวมไปถึงนะคะบรรยากาศงานบุญล่าสุดที่เพิ่งไปทำมาทั้งหมดเป็นยังไงไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
อิ่มบุญสุดๆไปเลยค่ะ หนุ่มหล่อหน้าใสขวัญใจสาววายมิวศุภศิษฏ์ที่ได้ไปร่วมบริจาคผ้าอ้อมและสิ่งของจำเป็น ที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ด ซึ่งงานนี้หนุ่มมิวยังเปิดใจถึงโพสต์ทวิตดราม่าว่าบางอย่างเลยเถิดไปก็ไม่สนุก ผมให้เกียรติพวกคุณหวังว่าคุณจะให้เกียรติผมเช่นกัน นั่นเป็นเพราะหนุ่มมิวเก็บความรู้สึกที่อัดอั้นมานาน และอยากให้แฟนคลับมี limit ระหว่างกัน ซึ่งก็เชื่อว่าแฟนคลับที่รักตนจริงๆจะเข้าใจค่ะ
เป็นเรื่องที่สะสมมานานมากๆแล้วครับผมเพราะว่าเป็นห่วงคนรอบตัวแหละ เพราะว่าคนรอบตัวเราได้เอฟเฟกต์หมดเลย จากการที่เหมือนคือเราเราเราเข้าใจว่าการที่เราอยู่ตรงนี้ปุ๊บจะมีคอมเมนต์ทั้งดีและไม่ดี แต่ว่าคนรอบตัวเราที่เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ หรือว่าคนที่เขาแบบเพิ่งเข้ามาใหม่เขายังไม่ get กับ feel แบบนี้ครับผมแล้วมันมันทำให้คนรอบตัวเราเหมือนเขาเรียกว่านอย หรือว่ารู้สึกว่าไม่รู้สึกว่าทำไมต้องมาแบบโจมตีเขาด้วยทั้งที่เขาไม่ได้อะไรเลยอะไรพวกเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะขีดเส้นมากขึ้น ให้ให้รู้ว่า แฟนๆที่น่ารักเขาควรจะให้เกียรติเราและคนรอบตัวเราด้วยครับผมผมรู้สึกว่าแฟนคลับผมอะน่ารักตรงที่มีพื้นที่แบ่งกันชัดเจน อันนี้คือแบบดีมากๆเลยนะ เพราะว่าเรามี space ซึ่งกันและกัน มันทำให้เราสามารถอยู่ได้กันแบบเฮ้ยดีดีมากๆแล้วเราทีนี้แต่ว่ามีบางคนที่เขาอาจจะยังไม่ค่อย get เรื่องนี้ เราก็เลยแค่อยากจะบอกว่าเหมือนช่วยแบบช่วย respect ตัวเราด้วย แล้วก็ช่วย respect คนของเราด้วยครับผม เพราะว่าคนรอบตัวเราเขาก็ไม่ได้มีอะไรจริงๆ แล้วเขาต้องมาต้องมาเจอแบบพวก hate speech หรือว่าแบบคอนเทนต์ที่รุนแรงใส่เนี่ยมันก็รู้สึกว่าก็ไม่ใช่เรื่อง
และเพราะคิวงานที่แน่นเอียดก็เลยทำให้หนุ่มมิวต้องจำใจปฏิเสธละครของทางวิกหมอชิตที่ติดต่อและคุยเรื่องคิวกันมานาน ซึ่งหนุ่มมิวยอมรับว่าเสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้ร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
เขาเช็คคิวมานานมากแล้วครับผม แต่ว่าด้วยเรื่องคิวเราไม่ตรงตั้งแต่ตอนแรก เราก็บอกเขาไปแล้วว่าคิวเราไม่ได้ครับผม แล้วทีนี้เขาก็พยายามจะโยกย้ายคิวมันก็ยังไม่ได้อยู่ดี ก็ก็ ถามว่าเสียใจไหมก็ก็ก็เสียใจ เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ได้ร่วมทำงานกับช่องใหญ่ด้วย แต่ว่าก็คุยกับทางเขาแล้วครับผมว่าถ้ามีโอกาสหน้าก็พร้อมจะไปเล่นถ้าคิวว่างนะครับ มีการแบบมีปรับเปลี่ยนบทด้วย เพราะว่าตอนแรกตัวตัวละครเนี่ยเขาเขาก็แบบเหมือนเป็นตัวละครหนึ่งเขาก็พอเราไปเล่นปุ๊บเขาก็ช่วยเพิ่มบทให้เป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น เสร็จทีนี้เราก็ยังคิวไม่ได้อยู่ดี
หนุ่มมิวย้ำอีกว่ายังไม่คิดจะเซ็นสัญญากับค่ายไหน ยังสุขใจกับการเป็นนักแสดงอิสระ และยังมีงานที่ตนตื่นเต้นมากกับการเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องพื้นที่ชุ่มน้ำ ตอนนี้พยายามเตรียมข้อมูลเพื่อนำไปบรรยายเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอย่างดีที่สุดค่ะ
ตอนนี้เราจะมาเปิดซอยเมาท์มอยกันแล้วนะคะ โอ้โหกำลังเข้มข้นเลยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ของเรานะคะศึกวัดใจนายฉลามนั่นเองค่ะ
ครับ นี่ในช่วงหน้ากลับมานะฮะวันนี้บันเทิงต่างประเทศของเราจะพาคุณผู้ชมมาดูว่าใครเป็นผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกประจำปีนี้จ้า
ฉันว่าต้องเต๋อรัตนัน
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยไม่แน่อะไปชมกันช่วงหน้าค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ฉันว่าใช่
เหรอ
เมาส์มอย หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
เอาละเซดราม่าชามโตเกิดขึ้นแล้วเมื่อพ่อของหนุ่มไม้ในเรื่องก้าวเข้ามาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ให้กับทีมว่ายน้ำแถมหลอกล่อให้นางเอกไปเรียนต่อต่างประเทศ เรื่องราวชุลมุนเพราะมีคนเข้ามาขัดขวางแผนการในครั้งนี้ ทั้งคู่จะกลับมาคบกันได้อีกหรือไม่ เปิดจอรอดูซีรีส์ศึกวัดใจนายฉลาม คืนนี้และวันพรุ่งนี้ห้าทุ่มตรง ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ ค่ะ
สุดติ่งจิงกะเบลอ่ะ
นี่เวลาหมดลงแล้วเดี๋ยวเราลากันไปด้วย เอ็ม วี เพลงเศร้าส่งท้ายปีจากน้องเอิร์ธภัทรวีนะฮะเพลงยังไปไม่ไหวจ้า
วันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรหญิงนะคะจากออริกาโนค่ะ
ขอบคุณที่ฟังผมจากทาเคโอคิคุชินะครับ